นี่ครับพี่น้องครับแม่น้องไฟคั่วมาเรียบร้อยครับนี่เก็ดบ่ทิ่มเลย
เอาเก็ดเอาเฮ็ดอีหยัง
ที่เป็นปลาเก็ดกับบ่ทิ่มเนาะ
ปลาบ่เก็ดก็บ่ทิ่ม
น่า เอาบ่แม่นตะข่อยบ่แม่นต่อกัน
ใส่หลายนัวหลาย
ใส่หลายเพชรครับนี่ครับขัวครับแต่ว่าลาบงัวเพิ่นว่าหยอดลงไปนิดหน่อยครับ
เยี่ยมมอง
นั่นบอก
แซ่บพี่น้องแซ่บ
เตี้ย
<laughs> ตอนนี้แล้วบัดนี้
ความบาดเสียวหายไปแล้วครับมีแต่ความแซ่บความนัวครับมาแล้วบาดนี้
นี่จ้าแม่น้องไผ่จ้ะ ได้ปลามาฝาก
พี่น้องครับมื้อนี้
ทีมงานจ้ะ
แม่น้องไปเด็ดปลาแม่น้ำโขงครับมาฝากครับพี่น้อง
ปลาเบ้าน้อยจ้ะ
ปลาอย่างนี้ไอ้กินนี่
อันนี้ปลาปากอันนี้ปลาในอันนี้ปลาตองจ้ะ
ปลาตอง
บ้าวน้อยเล่าหมานเล่า
ครับ
หิวขึ้นมาแบบนี้
เป็นปุ่มเลย
แม่ <laughs> นี่ของเบาแอ วันนี้เฮาสิย่างอ่อนโออันก้อยสูตรใหม่เด้อพี่น้องถ้าเบิ่งสูตรของผู้ซอยน้องจ้ะเพิ่นสิเฮ็ดสู่กิน
ก้อย สูตรใดคือ 16 16 8บ่
แม่น <laughs>
อ๋อ เอาว่าสูตรเนาะมันมีหลายสูตรนี่20 20 0
เฮาสิใส่เกล็ดปลามาทอดพร้อม
โอ้กินได้ฮอด7 ป้าตัว
แม่นบ่ถิ่มจักอย่างเลยมื้อนี้
มีเนาะถิ่มต่อคัน
แม่นมื้อนี้บ่ถิ่ม
ขี่ก็มันก็หมกแม่นบ่ ที่ขี่บ่บ่เนาะ
ใส่มันเอาออกแล้ว
มีตู้ว่าขี่บ่บ่นะ
เดี๋ยวไปคั่วเกล็ดปลาก่อน
ฮะไป
บ่มีการถิ่มมื้อนี้
มื้อนี้บรรยากาศครับพี่น้องฝนลิ้นซ้ำแซ่ซ้ำแซ่สงสัยผู้สวยเอาฝนมานำ นี่ครับพี่น้องครับแม่น้องไฟคั่วมาเรียบร้อยครับโอ้ นี่เก็ดบ่ถิ่มเลย
เอาเก็ดเอาเฮ็ดอีหยัง
ไว้ข่อยกันยังว่าเราเฮ็ดจังได๋จักสิกินได้พุ่นนะ
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้สู่กิน
แต่พ่อประกันเฮ็ดอีหยัง
เสร็จอ่ะ
คือคงกวนดึงเก็ดอยู่มับๆเถอะเนาะ
เสพ จังว่า
โอ
บ่ถิ่มฮอด้เก็ด
สิกินฮอดเก็ดติเด้อนี่
สิติดใจ
บ่บัดนี้เฮาอย่าถิ่มนะวัยรุ่น
ว่าเบิ่ง
เพราะว่าแม่น้องไผเคยกินแล้วเพิ่นเฮ็ดสู่กิน
ในห้อง
แซ่บบ่
โอ้
แซ่บ
มันกินฮอดเก็ด
บ่คือเห็ดเบียร์ตัว
โอ้
สวัสดีจ้า
เฮ็ดเบียร์ก็บ่รอดหรอก
แม่น้องไอ
พี่น้อง
เตรียมเครื่องไว้ให้เพิ่นว่า
จักแล้ว
ผู้ละ500พะนะค่าน้ำมันไปเก็บ
ค่าน้ำมันพะนาบ้าปุ้ยพาไปแน่
ไปเก็บ
มึงเลย
ผู้ละ500
ค่าน้ำมัน500บ่คือค่าน้ำมัน100เด้เพิ่นน่ะ
อู้แต่ร้อยหนึ่งก็ขี่จนมาปวดดาก มันบ่แม่นไกลๆเนาะไป100โลพุ่นแหม่
คือว่า500สิบ่ชี้จนว่าบ่แห้งเตียว
เออ โอ้แสดงว่าไกลเติบอยู่คันค่าน้ำมัน500
ค่าเจ็บเฮ็ดค่าน้ำมัน500
ตัวเฮาร้อยหนึ่งก็ขี่จนมาปวดดาก
ที่จะมาสิคำสิ
เดี๋ยวนี้กำลังปรึกษากันครับ
ผู้ซอยกุกเด้นั่น
ผู้ช่วยกุ
กุกเป็นผู้สั่ง
นี่พี่น้องครับ
ผู้ซอยกุก
ปลาอิหยังก่อนครับผู้ช่วยนี่
ตัวนี้ปลาปากตัวนี้ปลาในค่ะ
อ๋อปลาใน
อ๋อต้องย่างก่อนสิ
ค่ะย่าง
สูตรเด็ดพี่น้องครับน้อยนักน้อยหนาเด้สิได้กินฝีมือผู้ช่วยครับมื้อนี้นี่ปลาน้ำโขงครับบ่มีข้าวครับข้าวเดียวสิหมดนี่นี่พี่น้องครับ
ไว้ เอาเดียวหมด
อยากเบิ่งตะเกียดนี่แล้ว
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป
เพิ่นสิเฮ็ดจังไดติ
เฮ็ดจังได
ขั้นตอนต่อไป
เฮ็ดบ่เก็บอยู่
มื้อนี้ครับพี่น้องฝนลิ้นครับแซมแซ่แซมแซ่ครับพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ว่าก็บ่ตกแห้ง แต่ว่าตกมาแต่ว่ามันจืด ก็จะตกเถอะ
การย่าง
บ่ฮู้เด้
ยังไม่ตก
คิดว่าแม่นสิเอาฟืนใส่แล้วก็ต้มแล้วก็ลาบนะ
ใส่หม้อคือบัวๆคือเฮาเฮ็ดบ่
แม่นนั่นล่ะ
ลองเบิ่งครับพี่น้องสิเป็นรสชาติจังไดออกมาหน้าตาแบบใดครับติดตามผลงานเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อเชฟปุ่นนะครับ มาแต่ทางไกลครับพี่น้องจากเมืองเลยเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย
เลี้ยงข้าน
น้องครับ
ยับซื่อๆยับบ่อยมันติด
โอ้ปีนบ่ได้บ่ โอ้สูตรนี้บ่ต้องปีนครับพี่น้อง
ปีนอยู่ให้มันสุกก่อน
โอ้ฮาแม่นไม่มีตู้คุ้มนี่ใหม่เลยได้ปานนี่ เล่ง
ไฟอย่างเดียว
โอ้เล่งตะเกียบใส่มีตู้อ่ะลองเบิ่งครับพี่น้องสูตรนี้สูตรเด็ดครับ
อันนี้ต้ม
อันนี้แม่น้องนุ่นเราสิเฮ็ดส้มปลาไปทาครับนี่โอ้เป็นเนื้อปลาตองขูดเอาบ่ครับเฮ็ดจังไดนี่
พูดเอาจ้ะ
โอ้ ครับมันธรรมดาเด้อเชฟจากเชียงคานมาพี่น้องครับ
ทางนี้ปีนเลยเด้อ
อันนี้เป็นผู้ซอยที่
ไปแล้วพี่น้องครับอดบ่ได้ทนบ่ไหวครับ
ทางนี้ปีนแล้ว
นี่พี่น้องครับ โอ้คือหอมจังครับ
แป๊บเดียวเขาบ่ให้ซุปอัน แห้งหลายใช่ไหม
เอาพ่อกำกามเนี่ยครับ
พอกำก้ามพอเขาเลาะออกจากก้างจากโค้งมันได้
อ๋อ
แล้วก็ไปใจก้าง
โอ้เป็นไงออกกันบ่ครับ
จ้ะ
อ๋ออ่ะมาเลย ใครได้เห็นเดี๋ยวเราพี่น้องครับรสชาติเป็นจังได
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
จำสูตรไปเฮ็ดได้จ้ะบ่แพง
มันขึ้นอย่างน้ำปลานี่แหละ
ขึ้นยากน้ำปลา
ขึ้นอย่างน้ำปลานี่แหละ
แต่ว่า แซ่บจ้ะเพราะว่าแม่น้องไผได้กินแล้วล่ะรอบนึง
ผู้ได้กินก็สิไข่ยุ่นล่ะเนาะผู้บ่ได้กินก็สิเบิ่งต่อไป จำสูตรก็สิรักจำอยู่แต่ว่าปลาก็สิคิดต่อพุ่นล่ะถ้าพุ่นคือเก่าพุ่นล่ะ นี่พี่น้องครับกำลังเริ่มหอมครับ
กำลังเริ่มหอมค่ะแป๊บเดียวได้เขาย่างแป๊บเดียว
นี่ครับพี่น้องครับย่างเรียบร้อยครับอันนี้สิมาแกะออกกันครับบัดนี้ แคะเอากลางออกครับพี่น้อง นะเราเบิ่งสูตรนี้ครับ พี่น้องไอ้มันเทศสมปลาพะนะเนี่ย เยี่ยมครับลงไปเรียบร้อยครับทางนี้วัตถุดิบของเฮาครับ
คน
บักนงบักนาวครับ
ต้องถาดใหญ่เพิ่นน่ะว่าปุ้ย รอเบิ่ง
ลงไปแล้วปลา
ใส่หมดได้เพิ่นว่าเนี่ยนาวเนี่ย
หมด เปียกกับว่าทิม
บ่
โอ้ยทิมเป็นน้ำตาปลาเก็บกับว่าทิมเนาะ
ปลาเพิ่นเกียดเพิ่นก็บ่ถิ่มแต่รอเบิ่งดอกเสียสูตรได้เฮากิน
สมปลาตองครับพี่น้องสูตรเด็ดครับ สั่งมาจาก
ให้แล้วรุ่นนี้ให้เลยแล้ว
ให้ใส่กันเล่นบ่
เฮ็ดว่า
น้ำตาไหลซะซะเนาะ
แม่นเฮ็ดเอาเต็มที่เลยเด้อทีมงานเฮา
เอ้ยกองเชียร์พี่น้อง
ให้เพิ่นได้คิดฮอดเว้าน้ำเฮาอำลอมอำลอมล่ะ
สมปลาแม่ติลาปลาแม่ติ
กินต้องกินต้องไห้ติ
เอาไม่สมมัน
แต่ว่าสูตรนี้ว่าจำครับย่านได้เสียสองลังครับพี่น้อง
ของว่างคาสูตร
คาสูตรแม่น้องนวลว่าเสียสองลังได้คาสูตร
อันน้องไม่สมแม่น้องนุ่น
อันนี้ก็บ่ต้องบอกสูตรเด้อ
เบิ่งดูแม่
ซิมซิม
ชิมเบิ่งดู
เจ้าซิมเลย
เบาแอรอบมึงพี่น้อง
เอ้ย เป็นไงนายเอ๋
บ่ต้องปั้น
บ่ต้องปั่น โอ้ถือกินแม่ห่วยๆเลย
ใส่ซ้ำนี่ล่ะ
โอ้
เดี๋ยวแตะลงกัน
อันนี้ที่ไปต้มใส่โค้งมัน
ยังบ่ดำ
ไม่ต้องล่าง ใส่เลยความสมความเข้ม
งานจัดไป
ใส่โค้งจ้ะ
โอ้
อันนี้ต้มโค้งครับ
จ้าหวัดดีเด้อพี่น้อง นี่ที่อุ่นเขา
เขา
ทีมงานเบาแอกินฮ้อนๆกับลาบปลาแซ่บ
บ่แม่นเบาเอียพื้นมากินได้คือกันครับพี่น้องครับ
ๆทีมงานมาทุกคนละ
เบาเอียหยองป่าดูแล้วหนึ่งเขาสู้กินซ้ำ
เดี๋ยวกระชุก
ครับพี่น้องครับคัสซี่มันครับนี่ลงไป
สุกแล้วโค้งลง
โอ้พี่น้องครับ
ติดโด่งๆเด้อพี่น้องเด้อน้ำเด้
บ่มีแนวถิ่มนะจักอย่างครับนี่
โอ้ใส่ของแท้เลย
ส่วน
จัดใส่ได้หลาย
มันจะไปลงสีตาเจะพร้าของด้วยล่ะ
ครับจับ
โอ้ยของเคี่ยงนะคือแน่นอนครับ นี่ครับพี่น้องครับแคะมาแล้วครับพี่น้องนี่บีบบักนาวลงไปเลย อันนี้สูตรประจำนะครับ นี่จำบ่ได้ครับ
สองล่อง
แม่น
บักนาวก็10 กว่าหน่วยพุ่นติบ่
คุณแล้วบักนาวคนหน่อยแลน้ำกลนนี่มันธรรมดานี่ ไล่เม็ดครับนี่ปูนลงไป
เฮ็ดแซ่บไรเด้อ เฮ็ดแบบอัน
น้ำไหลจัง
สูตรนี้ไม่รับครับ
เอ้ยน้ำลายไหล
ห้ามจำเป็นเด็ดขาดครับ
เอาหน้าตาที่เป็นแบบใดเอา เจ้าว่า
ลองดูเนาะว่ามัน
ว่า
มันจะออกมาแบบไหน
แบบหน้าตาเป็นแบบใดเฮ็ดแบบนี้ผู้หั่นบักนาวก็ว่าหั่นเผาหั่นโพดเถอะว่า
อันตัวใดก็บ่พอว่าแต่แม่ว่าแม่เปียงบัดหา
เกล็ดเดี๋ยวอันนี้ค่อยทอด
ปัจจุบันบักนาวหั่นคือเจะของแต่ก็ว่าบ่ได้บ่ไหนเออ
เอาจงว่าปาดโพว่าซั่นว่า
เอาผักนี่เนาะ
นี่พี่น้องครับขยำด้วยกันเลยพี่น้อง นะ ก้างก็ว่ามันออกดีเลยเด้มันยังมีเนี่ยอยู่เนาะ
มีอยู่เนาะ
ครับของแซ่บก็เดี๋ยวติดมาเนี่ย
ว่าเห็น ว่ามันนั่นได้
คำเตือนครับห้ามคุยครับไงครับพี่น้องแล้วเจอก้างครับ ขยำขยำใส่กันครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องขยำขยำแล้วก็บีบผักนาวใส่น้ำครับเพราะว่าให้มันซึมซับเข้าไปในเนื้อครับความสมครับพี่น้องนี่ สูตรเด็ดครับว่าจะได้กินมันธรรมดาเด้อพี่น้องเนี่ย ฝีมือครับพี่น้องเชฟมาจากคุณละ เชียงคานครับพี่น้องครับโอ้ยมันธรรมดา
กลับมืออื่นนี่แหละพี่น้องทีมงานก็ได้
คนที่ของป่ากระเป๋ามาเด้อพี่
ว่าทั้งคนคนยื่นมาแล้วแต่ว่ามาเกินอันอีกมือสองมือนี่กระเป๋าอยู่หน้าบ้านเด้อว่าซั่นว่าเพิ่นว่า
นี่มันยังดอกหอเงินหอค่ำด้วยนะมันธรรมดาเด้อกับเขานะ
ของเด้อ เนี่ยบ้านเจ้าของเด้อ
แต่สิบ่ได้กอกดแค่หม้อหนึ่งที่เนาะ ครับพี่น้องสูตรเด็ดครับหันมาทางพี่ครับพี่น้อง สิมันยังครับรอรุ่นต่อไปครับพี่น้องน้ำมันกำลังเดือดครับพ่อเป็นเม็ดสาคูกับฟูองลองอองแรงขึ้นมาแล้วพี่น้องนี่ เมนูเด็ดฝากพี่ตอนน้องครับรอรุ่นครับ
เออให้
อย่าพึ่งหลับอย่าพึ่งนอนครับพี่น้องมาเบิ่งสูตรเด็ดของเขาเมนูเด็ดครับ
หลบนะไม่ได้หลบนะ
เอาเลยครับ
บอกเด้อคุณเด็ดก็เด็ด
บ่ได้ยังไม่ร้อนใจเย็นใจเย็น
ลอง
กำลังสิรุ่นนะ กำลังสิรุ่นไหม
เนี่ยยายเจี๊ยบเรา
เตรียมแลน
นิ่งๆกัน
เกิดมาเอาเคยเจอได้พ่อเดี๋ยวละพี่น้องเอ้ย น่า สูตรเด็ดครับพี่น้องคน ทอดเกล็ดปลาโอ้พี่น้องครับ คน โอ้ทำให้ทีมงานเฮ็ดใหม่เลยข้างนี่ คนระวังแรงๆแล้วครับพี่น้องครับ
ความเย็นนะครับขึ้นความ
นี่น่ากินครับพี่น้อง ส่วนภายในเร่งแก๊สจะนี่ครับ เป็นเมนูของช่องครับพี่น้องครับทอดเกล็ดปลาครับพี่น้องครับ
เอาครับยังเป็นทอดเกล็ดปลา
บ่นั่นน่ะไปคิด เรื่องมันก็
นี่ก็กรอบกันนะพี่น้อง เอาว่าแม่ต้องข่อยว่าแม่ต้องกัน ถ้ามีตู้เกิดโดนแล้วว่าในกินอยู่พี่น้องเลย ส่วนคนละมองแรงแงอยู่พี่น้องบ้านนี้เฮ้ยชมกินหอม ไปคนขึ้นมานี่เพียง พี่น้อง เก็บยังไงครับพี่น้อง ถ้ากินปลามากว่าเคยทอดได้เทียแล้วครับ เฮ้ยพวกหูจักเราไม่มีตู้ แมน หัวออกมาได้ก็มีแต่ว่าทำความสะอาดดีเด้อมันหกเปิดว่าเด้ แต่ผมไม่มีเนื้อถิ่นสักอันสักอย่าง
มันมีบด
พี่น้องครับหลังจากเบิ้งถอดเกล็ดปลาแล้วมาเบิ้งทางนี้ครับพี่น้องมันปั้นน้ำบ่ครับน้ำบักนาวครับพี่น้อง
บ้านที่ใส่บักหน้าบ่ทันบ่ว่าปุ๋ย
น้อยสุก
คิดยากอยู่สิกินได้บ่เนาะ
ๆมันที่ส้มอ่ะ
เออ บักหน้าสิกวนหน่วยเนาะ สิกินได้บ่เนาะ
แสดงว่าช่างสังเกตด้วยเจ้ากัน
โอ้ยก็ซ่อมเบิ่งว่ามันสิกินได้บ่เนาะ
แสดงว่าเจ้าต้องเสียร่างคืนแน่นี่
<laughs>
โอ้พี่น้องครับปั้นบ่ดีครับพี่น้องครับ
มัดนักขนาดนี้นี่ครับครึ่ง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 นั่นคือ
เราเบิ่งกันแล้ว มัดเดียวจอดเราซุยตุยใส่ข้างเราไปหัน โอ้พี่น้องครับ พี่น้องครับเหลียงห้วยเราบัดนี้เอาว่าหันหลายๆคือเหลียหน่อยนะครับบัดนี้
กินน้ำจิ้มน้ำตัว
มันสิพ่อกันกินบ่ล่ะบัดนี้ ป้าเหลียงห้วยพี่น้องเอ้ย
นี้ต้องลอง
โอ้ย คุณ
มาเอาอันนั้นมาลงแม่อาทิตย์
มันต้องครอบพร้อมแม่นบ่ครับ
บ่มาให้น้ำนี่มันจะได้
โอ้ยน้ำมันเสด็จ
จ้ะ
สิบ่ทันมีหน้าตา
เอา
เอา
โอ้แม่นไฟเห็ดแล้ว
ไปแล้ว
โยกกระทะโยกกระทะ
เจ้ามาเบิ่งกันขนคิ้วแม่ครัวข่อยแน่บาดนี่ ขนคิ้วแม่ครัวข่อย โอ้ยมันบ่ได้ดอกมันดำแล้ว โอ้ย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 
โอ้ย
เจ้าเนี่ยเจ้าคือเก็บขวดอีหยังมาให้กินเจ้าก็เบิ่งแม่ครัวข่อยแน่บัดนี้ขนคิ้ว
มาเอาลงเอาลงเนาะ
โอ้ยมันใหม่หมดแล้วน่ะ โอ้ยมันใหม่แล้ว มันแห้ง
ใบหูไฟแดงเปลี่ยนไหม
มันใหม่หมดแล้วเอาไม้ซะเพียง
รุนแรงอีหลีว่ะเพิ่น
โอ้ย แรงมาแรงแล้วมาเบิ่งผมหน้าผากแม่ครัวเพียง
คนคิวหายแล้ว
ไฟลุกบอกว่าหัน
เว้ย
โยนเราแม่น้องไฟแลนเลยแม่
เนี่ยจังซั่นแล้วเอาเบิ่งเปียผมหน้าผากแม่ครัวว่ามันหางเป็ดเทียบ กดลองงองแรงแงงอยู่นี่
ลงเลยลงเลยเอาเป็นโยนลงเลยแล้ว
โอ้ยลุกท่วมเลี้ยง
เอาพี่น้องครับมันนี่แม่น้องไฟเฮ็ดแม่น้องนุ่นเสียควรเสียอีกสองล้าน หันพี่น้องเอ้ย ฮะ
กูอยู่ไก่นะพี่กูจะของหูจักว่ามันสิบึบแล่นหนีแหม
บ่เลียดจังได๋เราไปหอดโอ่งไว้แห้งเลย
เราหูจักว่ามันเสียนั่นเราโยนใส่แล้วเราหนีเลย
เอ้ยเราก็หูจักอยู่เนาะ
เราหัวมันสิบึบอยู่
เอาเลยบ่หันแล้วก็ใส่จวดเลยเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ทางนี้ปั่นมาแล้วครับพี่น้องครับ
นี่มาออดกันก็ได้จิ๊บมาออดน้ำมันไม่ได้
พี่น้องครับเพิ่นว่าน้ำออดก็ออดน้ำเพิ่นล่ะพี่น้องเป็นหยังผู้น้ำออด
นี่ละปั้นออกมานี่ละปั้นออกมาจากเนื้อปลานี่ละที่บีบบักนาวนี่ละ
น้ำส้มน้ำข้าวมันแม่นบ่อ๋อ พี่น้องครับบัดนี้ อันนี้สดได้บ่นะแอร์คือจังได๋มันสุกแล้ว
สุกคุณแล้วสุก
ได้สดได้แม่นบ่
ปรุงเลย
อ่ะปรุงเลยพอนะพี่น้องน้ำออดเพิ่นว่า นี่ครับพี่น้องน้ำปลาเล็กน้อยครับเติมลงไป ครับพี่น้องคนตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กด้วยกัน
เป็นรสดีป่ะ
พี่น้องครับอันนี้
เจ็ดปลา
ใส่รสดีพร้อมบ่ครับ
อันนี้คือจะใส่ให้ชิม
อ๋อ
จะใส่รสดีให้ชิม
ถ้าอยากกินตามไปเชียงคานเด้อพี่น้องเด้อ
เอา
แต่ว่าอย่าไปเสาร์อาทิตย์เด้อศุกร์เสาร์อาทิตย์พี่น้องทีมงานเพิ่นออกไปเต้นไปล่ำ <laughs> หาเงินหาค่ำเรา
ซิม
ชิมให้เบิ่ง
อย่าให้เด้อ
กินได้อีหลีพี่น้อง
เอ้าบ่ก็เห็นให้กินก็คักแล้ว
อ่ะ
กินได้อีหลี
ชิม
จิ้ม
โอ้ย
กินได้อีหลี
สิบนั่นแหละ
เป็นไง
เอาวางยาหมูซิมอยู่ติ
วางยา
เนี่ย
เอาประตูลองมึงดู
เป็นอะไรมีตัว
เจ้า เอาเก็ดปลาไม่เห็นให้กินได้ยังดี
ปรุ่นยาถิ่มได้มีตัว
กินได้อีหลี
ได้
พี่น้องครับฮะ
มาเนี่ยเอาลงไปลงใส่ลาบ
เอาบ่บอกไปเตือนเงินแต่พี่น้องคนที่ใส่สลาบพร้อมกันนะ ป้าสูตรนี่เนี่ยแสดงว่าเสียบเลยเนาะมาซิมอีกนี่
มันเนี่ยแซ่บเนาะ
เป็นไงรสชาติ
กรอบ
กรอบหอมนะ
จิ้มแม่ มาปุ๋ย
ว่าข่อยเกรงใจ
จิ้มเบิ่งเสียใจเด้บ่ได้จิ้ม
เอาไปวางกันมันกันนะ
วางซั่นแล้ว
เนี่ย มา เอาหลวดไม่ตัวก็ได้ว่าดอก
แซ่บ
กรอบดีเนาะหอม
เอาไปแม่ติ้มจังหน่อย
มันเลียดอร่อย
ว่าสิว่ามาใส่หนีมันมาใส่หนีอีกอยู่
เอาเบิ้งบัดนี้ขั้นตอนสุดท้าย
ครับเกียมนี่ชั้นยอดเลยเด้ครับผู้ช่วยครับเนี่ย
แม่นค่ะ
เพิ่นเอิ้นอีหยังนี่
เก็บหมูแล้วได้บัดนี้
เกล็ดปลา
ฮะ
บ่เป็นเก็บปลา
ทอดเจ็ดปลา
อันไหน
ว่าเพิ่นเอิ้น
ได้
อันนี้เอาไปแม่ละติ้ม
ลาบนี่แม่เพิ่นเอิ้นลาบบ่
จ้าห้องลาบมาล่ะ
ไปซี่มึงซี่มึง
เอิ้นลาบน่ะสิ
จ้า
เอิ้นลาบ
ห้องลาบคือกันนี่แหละ
อ๋อ
ลาบแต่ว่าใส่เจ็ดปลา
โอ้บัดนี้เล่ามาถึงงานเลยเด้เห็นว่าข้าวว่าใหม่เมื่อกี้เนี่ยไฟ แก่มือแก่มือพี่น้อง
ว่าเครื่องงานเราเปียงเราไป
แก่มือ เอาทอด
บ่แม่นดอกว่ายันไปดู
ยังไม่ได้ไปดู
รสน้ำปลา
มาเป็นงานเลยเหรอ
เปลี่ยนคนบ่บัดนี้ทอดอ่ะ
ครบเครื่องไป
บ่ไฟร้อนบ่เป็นหรอก
ไอ้บางคนหน้าผากแม่นุ่งนุ่นเนี่ย
คนคิวหายหมด
น้าสำปลาร้า
เดี๋ยวปิดให้
เอาปลาแดกมาเล่าเนี่ย
ปลาร้า
มาครับพี่น้องครับ
ใส่หลายนัวหลาย
ได้แล้วเนาะ
ครับผงชูรสครับพี่น้องบ่ใส่แตะอาบน้ำเพิ่นว่า ชูรสครับพี่น้อง อ่ะพริกผงครับใส่หลายเผ็ดครับนี่ ลงไป
นั่งเอกได้แล้ว
มันต้องรสจัดจัด
ครับเกียมนี่ชั้นยอดเลยเด้ครับ ข้าวคั่วครับขัวไม่ไหม้ครับพี่น้อง หอมๆครับข้าวคั่วครับ บ้านเฮาเองพี่น้องครับ
กดใหม่ๆเลยนะหอมๆเลย
แม่นครับหอมๆครับ โอ้ยเชียงในข้าวคั่วถือก้นซ้ำครับพี่น้องดังสวดสวดอยู่
เอา
พี่น้องครับเริ่มหอมมาแล้วเด้อพี่น้องครับนี่ ลาบปลาสูตรเชียงข้างครับพี่น้องครับ มานี่
ลาบปลาหรือลาบปลา
ลาบปลาทั้งสองลาบไปรุ่น แต่ว่าลาบปลาว่าหันบ่ได้ครับพ้นหน้าผากว่ายั่งแล้ว แก่มือไม่ทางนั้นพี่น้องครับวันนี้ผู้ได้ที่ถอดนอพะนะ
มีช็อตเด็ด
แม่น้องนุ่นดิทอดเอง
ปวดเขาได้ปิดแน่นได้แม่
เอาเหรอ
ปลาแดกครับพี่น้องปลาแดกแซ่บว่าลาบงัวเพิ่นว่าหยอดลงไปนิดน้อยครับพี่น้องครับ
เล็กใส่ ใส่นิดนึง
ลงไป
เขาบริซิมเราแต่เขาใส่เลย
แม่นครับ
เรื่องไปกินที่หลับตื่นดีมัน
น้ำปลาลงไปครับพี่น้องครับ
โอเค
สูตรเด็ดครับบ่าวแอว่าผู้ใดอยากกินนี่นำไปได้เคียงข้างครับพี่น้อง บ่หลายโลดอกว่า200-300 กิโลแล้วพี่น้องครับ แม่ครัวเราก็ใจดีเห็นเป็นน้ำพอกลางแล้วก็ยิบออก หอมหัวพี่น้องครับ เดี๋ยวแม่ข้าวคั่วถือก้นซ้ำครับพี่น้องว่ามันคิ้วว่ามันหิน3 คิ้วครับหินโปเล็กโปเล็กโปเล็กอยู่ นะ บึ๊บมา
ต้องเตะถาดหนึ่งคือกัน
กระเทียม พริกสด
พริกสด
ลงไปหอมแดงพริกแห้งครับบ่มีไข่ไก่บ่มีครับ พักไว้ก่อนเป็นหอมขยำไว้ก่อนครับพี่น้อง โอ้ บ่าวเอียหลักนี่แม่ครัวสูตรเด็ดทางคุณบ่นี่ โอ้ลงไป
ซ้อนเฮาเด้อ แม่นไหมแล้วบ่ จวดลงมาเดียวเขาขึ้นเลย
อีกนิดนึงก่อนนะแถม
แม่นครับมันหอมกว่าครัวครับ
มันหอมข้าวคั่ว
แม่นครับสูตรเด็ด
ที่เด็ดอยู่ตรงนี้แหละ
เขาร้านอาหารมาหน่อยบาทได้พี่น้อง
นี่รอบสอง
มันธรรมดาดิ
หนูถอยก่อนเด้อเตี้ย
เบิ้งครับพี่น้องครับ
มาอีก
ที่เด็ดไหม
เดี๋ยวเบิ้งไว้ในตลาดมือสองพี่น้องหัวจุ่มกันด้วยทางคุณ
โอ้ยเบาๆเนี่ยเด้อไฟบ่
เอา
ค่อยๆเอาเนาะ ค่อย
เนี่ยก่อนว่าหันเจ้าคือถิ่มใส่หมู
น้ำบ่เป็นหยังหรอก
ไปว่าแล้ว
โอ้ยมีอยู่ก็บ่มีไฟอยู่คือโต
ชื่อกิน
ทางนี้เก่าแล้ว
มาทางนี้คนเดิมนะ
ซีมพี่น้องครับ
ชิมดูก่อนเนาะ
ครับ
ชิมก่อน
โถเนาะ
ต
ลาบปลามื้ออื่นลาบเป็ดเบาปุ้ยอีกเด้พี่น้องมาเบิ่งลาบเป็ดให้เลยลาบทุกกิน
ำบ่มีก็สิได้หาพี่น้องบอกใส่กล่องปานนี้
แป๊บนึง
มีบ่หมดบ่มีแต่เจียง ไปก็เอียงทางเนาะคุณแม่
บ่เอียงยังไดว่างยาหมูแล้ว
แถมอีกก่อนนะ
เอาเลยครับบ่มีสูตรตายตัวครับพี่น้องบ่แซ่บเฮาก็ใส่ ความแซ่บความนัวมันยังมาครับ
มันนั้นก่อน
สูตรนี้ครับบ่หลักจำครับพี่น้องแล้วสิ
ให้น้าสั่งมาซิม
เอาจะไปชิมน้ำเพิ่นกันหน่อยซ้ำ รสชาติมันคือกัน
เราคือบ้านเนาะ
เนียนคน
เอาเนี่ยแนวซิมมา
อันบ่พอก็แบบ หอมครับสุดท้ายท้ายสุดครับพี่น้อง หอมผักชีครับโรยลงไปพี่น้องเลย เอา นี่ที่เด็ดของเฮาครับพี่น้องครับนี่ที่อยากกันซิมบ่หันละพี่น้องครับลงไปแล้ว
บัดเดี๋ยวแล้วบอกให้เอานี่ซิมว่าไปเอาซ้อนมาเสียดายเด้ก็สิว่าอันลืมซิมมันนี่ซะก็สิว่าเด้
ไอ้ปลาบันเฮาเฮ็ดได้บ่ครับผู้ช่วยครับ
ได้ค่ะ อันละ3
แต่ว่ามันทางว่ามีเกียรติเกือนเพิ่นมันมีเกียรติทอดคือเพิ่น
ลองเบิ่งดู
มาเด้อพี่น้อง
เอาเลย
กึบคือเขียบหม้อ บ่
เอาปากตัวไปเฮือข่อยอยากฟัง งานบวช
แซ่บพี่น้องแซ่บ
เออจังนี้เนี่ย
เอาวันนี้บวกตัวนี้แน่เอา
นี่น้ำออด
มึงดู
แซ่บแล้ว
โอ้ไม่ได้ปรุงให้
มีที่เด็ดอีกพี่น้องครับ
ก็เอานั่นใส่ พริกป่น
พริกป่นเอา
ปรุงอีกกันบ่ครับน้ำออดเนี่ย
คนใส่จังหน่อย
เอาแม่น้องนุ่นกับปลอดภัยคือเก่าครับ
จิ๋วยังยังอยู่
อยู่ยังอยู่
ขวัญเสียด้วยเนี่ย
ปรุงแล้ว
โอ้ยเสียสองล่างแล้วผู้ถิ่มลง
ต้องเสียขาควนน้ำแรงอะค่ะ
เอา โอ้หอมครับพี่น้องเลย สูตรเด็ดครับพี่น้องทางเชียงคานครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับวันนี้
เสิร์ฟจ้ะบัดนี้
พวกมาเขียวหายไปแล้วครับมีแต่ความแซ่บความนัวครับมาแล้วบาดนี้ ตักครับ อันนี้ใบมะกรูดทอดครับรอบสองครับพี่น้องรอบแรกนอกแล้วครับ นี่ ลงไป
เกือบไฟไหม้เสียงหน้า
ครับลาบปลาก้อยปลาสูตรเชียงคานครับพี่น้องครับ เด็ดๆครับพี่น้อง ทอดไอ้ต้มคัตตี้ก็มีน้องไม่สมพร้อมมันธรรมดาได้พี่น้องครับ
มาเด้อจากคุณนิโค ตั้งใจว่าจะมาเฮ็ดเมนูนี่หลายคุณนิโคกินแต่ว่าพอดี มันติดขัด
ยากภารกิจเนาะ
ไปใส่ทอดอันนั้นเขาไปใส่
ฮะ
นี่เด้ทอด ช่วย มาเด้อพี่น้องมากินลาบปลาสูตรเชียงคานพะนะปลาปลาปลากินอยู่ภัตตาคารพุ่นเด้ เอ้ย อันนี้แกงเส้นหน่อไม้สมบ่หรือต้มสมเพิ่นว่า
แกงโค้งใส่หน่อไม้ส้ม
อันนี้น้ำ
น้ำบอดว่าภาษา
ออด ภาษาเมืองเลยเพิ่นติ
แม่นแม่น
ภาษาเชียงคานเพิ่นเอิ้นน้ำออด
ตัวแซ่บอยู่เด้
มาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆนับกัน
ปลาพี่น้องกินของกันบัดนี้มาเด้อมาเด้อ
เอาละติ
โอ้หลายผู้หลายคนมื้อนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเบาถนอมน้อย
มาคือเก่า
งาม
มาจะได้กินยำนั่น สบาย
กินน้ำกันจุ่มพี่จุ่มน้องมาจุ่มของกันหลายผู้หลายคน โอ้ขางดีเด้
มาเด้อจ้าบัดนี้
ข้างหลังเจ้า
พักกันแล้ว
เอานี่ดิ
อันนี้คือทอดไหมนั่นบ่
มาฮอดบ้านแม่น้องไผ่แล้วพี่น้องเลยมาสาบ
ไปพาน้องไปเล่นวัด
เนาะ
แม่น
เขาว่าจะคนแรกคนง่าย
คนทางเลยเอาเนาะครับเนาะ
ของคนดิ
อาหารแลกเปลี่ยน
ลาบปลายังครับเนี่ย
เอาเจ้านี่ล่ะให้
ลาบปลาเนี่ย
ลาบปลา
ลาบปลาน้ำโขง
ลาบปลาน้ำโขง
สูตรเด็ดเพชรกาฬสินธุ์ญี่ปุ่น
สูตรเด็ดเลย
สูตรเด็ดเพชรเชียงคาน
เพชรเชียงคานบ่มันเพชรกาฬสินธุ์
เก็บก็บ่ได้เอาถิ่ม
ไม่
กินของร่องดิ
เก็บก็เอาหมด
เอากินในบ่ตัวสนะ
ได้หมด
โอ้
มาเป็นกลุ่มเอาผักไปทางคุณน้ำเนี่ย
ช่วย
ทอดกรอบเนาะ เก็บมันว่ามันทอดกรอบทอด
เอาตรงไหนเป็นยาพี่น้องสะเดา
เอาทานอยู่เนี่ย
ขอบคุณครับ
อันนี้ไปบ่ถึงยังเอิ้นเด้อ
ต้มต้องยัดไปอยู่บ่
ถึงอยู่ถึงอยู่
บ่าวปุ้ยไปทางไหนดอมาเด้อบ่าวปุ้ยเอ้ย
ตอนนี้กำลังครับเชิญกำลังทำงาน
กำลังทำงานแล้วว่ะ
ลองมือลองมือ
แซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่
ทอดไอ้ ทอดเจ็ดไหมกรอบดีเด้อ
สูตรเด็ด
เปิดภัตตาคารได้ละครับ
แม่นแม่น
เปิดไปแล้วผมจะนำไปเส้น
นี่น้ำไปกินยากอยู่ดอกไก่ได้ให้
ไก่
มาเปิดบันดงนี่เด้อ เส้นก้อนหมูกับเส้นมันคอยนี่ละ อันดับต่อไปก็ซอยขอยอยู่ มากเส้น มากเส้นตะข่อยนี่ละวะเดี๋ยวพี่น้องจะเดือดร้อน
แซ่บอีหลีก้อย
บ่เผ็ดพริกกลับเอาค่ะ
เพิ่นเอิ้นลาบ
เตี้ยว
ลาบ
ค่ะน้ำจิ้มมาจากเอาจำกันเลย
เขาจำพะนะ
เป็นจ้ะ
ถ้าใครไม่เผ็ด พริกสดพริกคันเขาก็มี
ไปนู่นสดด้วย
ปรุงแล้วแบบของปรุงแล้วปรุงละ
โอเจียม
แบบนี้
เอานี่อันนี่ผักกระเดาคือผักกระเดากำบ่
แม่นเอาไฟตัวเพิ่น
เอาบ่ ใบกำกำคือเขากำน่ะสนอง
งามแต่เดียว ต่อไปสิสร้างจอง ลูกปลาพัดปลาน้ำเบาถนอมนี่พี่น้องเอ้ยต่อไปเฮา กำลังสิทำฟาร์มอยู่
โครงการระยะยาว
ฟาร์มหยัง
น้ำปลา
จักก็ได้สิเป็นอันใดก็อันนั้นล่ะเพราะอันใดอันใดเกิดก็สิเอาอันนั้นล่ะ อันนี้อันวาดวิมานไว้ก็ผู้นี้เจ้าของตะแก่ประแดกคอยก็สิเป็นไฟผลิตปลาซะได้ยิน ความฝันได้นั่น
เป็นไปได้บ่ว่า
ไป
จักว่าสิเป็นจังได๋แล้ว มันจะได้เป็นปลาแดกอึ้งบ่จักล่ะอนาคต หาปลาให้เพิ่นบ่ได้เด้
น้ำออดนะเฮาก็ตักสิก็ได้นะเฮามีจานรองสิก็ได้ แต่ถ้ามีผักหนังเลือดเฮาก็ห่อได้ห่อแล้วเฮาก็ตักน้ำจิ้มนี่ใส่
มาเด้อเบาน้อย เอิ้นแน่เด้อเบาน้อยว่ากินหยังก็ได้
มาเด้อเบาหน่อย
น้อยได้ล่ะ
เพื่อนเพิ่นนั่น
โอ้มีหลายน้อย
เบาน้อยเบาน้อยก็สิว่า อีก2มื้อเด้อคืนนึงเด้อกันไปฮอดหน้าบ้านมีกระเป๋าอยู่แล้วก็ไปเด้อ
ลงเป็นบ้าแต่นอกบ้านไปเลย
เพื่อนแม่ลุงนุ่น
ว่า
สายปลาน้ำโขงต้น
สายน้ำของน้ำกันบ่
พูดแล้วอีก3 เดือนแล้วยังสิกลับกันนะ
มันให้กลับมาดอก เฮ็ดเอารถยาง
คุณแล้วบัดเฮามายามบัดเพิ่นเกี่ยวเขาคุณแล้วนะเฮาเนาะ
เจ้าใส่ไว้อยู่บ่ใส่ไว้ให้เพิ่นยามอยู่บ่ล่ะ จันเจ้าของได้ใส่ไว้ให้เพิ่นยามบ่
โอ้ยเพิ่นมื้อนี้เพิ่นได้เงินแล้ว
บ่ ให้ใส่ไว้ยามให้นะเด้อแต่คือสิดีว่า
มันเนาะ
ได้ของแท้แล้วเขาเจ้า
คุณเดียวปลาน้ำโขงมาสู้กินแซ่บค่ะลาบ
เลือดเนี่ย
คุณมาเฮ็ดให้กินพร้อม
ประตู
หามาก็อยู่นี่ว่าติ เฮ็ดสู้กินก็อยู่นี่ว่าติ
บ่สุดก็เจ็ดนี่มันก็ที่แรกเด้
เด้อพ่อใหญ่น้อยเอ้ยเราว่าจังซั่นเด้มื้อหน้าสิไปเฮ็ดให้พ่อใหญ่น้อยเด้มื้อหน้า มีโอกาสว่ามีโอกาสเนาะมีวาสนาเพิ่นว่า
สนาวาดว่าติ
ว่าเขาเฮ็ดซุกกินได้สบาย
พ่อน้อยแล้วว่า
มาแบ่งกัน
มาเที่ยวนาสิพาเบาแอบไปเผาปลากินอยู่สวน
อยู่กะละมังกันได้ค่ะ
ยังอีกอยู่
บ่เผ็ดก็กลับเอา
หลาย
เอามันก่อน เอาแซ่บแซ่บ สูตรนี้เขาจำเอาเด้อไม่ผิด
จำอะไรไม่รู้
มันมีน้ำเย็น
สองล่างเพิ่นว่า
จำสดๆบ่ได้ต้องเบิ่งอีกเบิ่งซ้ำเนาะ
จำบ่ได้สองลัง
ต้องกอต้องกอต้องกอ
แต่อากาศก็โอเคเนาะมื้อนี้เนาะหน้า
แม่น
พ่อใหญ่รุ่นมื้อนี้โอ้ย
มื้อนี้ก็อากาศอำนวยเด้
แม่น ขาดผู้ใดก็
ขอบคุณอยู่ที่ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่ค่อยเป็นกำลังแรงใจอิสานบ้านดงน้อยพร้อมบ้าวแอร์ลุงลำโขง บ้าวป่วยอยู่พัก บ้าวทองหน่อย
ปากแปรพร้อม
ปากแปรพร้อมพี่น้องอิสานบ้านดงน้อยครับขอให้พี่น้องบ้านเฮาอยู่ดีมีแรง สุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนนะครับ
สบายดีครับพี่น้อง
จ้า
ครับ
จ้า